สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ ก็เขาจะเริ่มให้มาทานอาหารได้ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ เดี๋ยว Emma จะพาไปดูนะคะว่าเขามีอาหารอะไรให้ทานบ้างนะคะ มีของหวานมีเขาก็จะตรวจวัดไข้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในที่ทานอาหารนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอาหารอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเล่น เครื่องเล่นต่างๆนะคะ จะมีพวกเกม เข้ามาบรรดาเกมต่างๆ แล้วก็เขาจะมีเมนูเอ่อปิ้งย่างด้วยนะคะ จะเป็นย่างบาร์บีคิว อันนี้ก็จะเป็นสระเด็ก มันก็จะเป็น ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะคะ เขาจะเริ่มเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
Mangal var,
มี
çok güzel. Çok güzel.
มีไก่ ไก่ย่าง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูบรรยากาศนะคะ คืนนี้เวลา สามทุ่ม สามทุ่มจะมีโชว์นะคะ โชว์พิเศษเป็นการแสดงนะคะ ของโรงแรมเขาก็จะตัดจัดเก้าอี้ไว้ให้นั่งชมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เครื่องเล่นนะคะ ที่เขาเอาไว้ให้เป็นเครื่องเล่นสำหรับสไลเดอร์นะคะ แล้วก็จัมป์ลงมาที่น้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำสำหรับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นลึกสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็จะมีฟิตเนสนะคะ ฟิตเนส อาหารเขาจะมีเสิร์ฟแบบเกือบ เกือบทั้งวันนะคะ อาหารและเครื่องดื่ม เครื่องดื่มฟรีนะคะ เครื่องดื่มนี่จะเป็นเครื่องดื่มแบบค็อกเทล หรือว่าเครื่องดื่มเป็นน้ำ น้ำผลไม้ต่างๆนะคะ น้ำอัดลมนะคะ แล้วก็เบียร์นะคะ ไวน์ แล้วก็ค็อกเทลนะคะ ฟรีหมดนะคะ ฟรีหมด ดื่มไม่อั้นนะคะ ดื่มไม่อั้น เขาไม่กำหนด ดื่มไม่อั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่ Emma พักอยู่นะคะ ที่เมือง Manavgat นะคะ ชื่อเมือง Manavgat antalya นะคะ ชื่อโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นรีวิวโรงแรมที่ Emma พักอยู่นะคะ ที่เมือง antalya นะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยว Emma จะพาไปดูชั้น ที่มี park ด้วยนะคะ มี park อันนี้ก็จะเป็น park จะมีเปลนั่ง ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรมข้างๆนะคะ เดี๋ยว Emma จะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคะทุกคน ข้างบนก็จะเป็น เอ่อ สระน้ำอีกเหมือนกันนะคะ ที่ชั้นสอง ชั้นสองก็จะมีสระน้ำสวยมากๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าชั้นสองนะคะ ชั้นสองที่มีอะไรบ้างนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวทะเลนะคะ ที่ประเทศตุรกีนะคะ ก็มาได้นะคะ ทะเลที่นี่ก็สวย แล้วก็โรงแรมก็ดูแลดีนะคะ โรงแรมก็สะอาดสะอ้านนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ราคาก็จับต้องได้นะคะทุกคน ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มืด ชั้นบนนี้ก็จะเป็น เอ่อ บาร์นะคะ บาร์ แต่ว่าจะเปิดตอนประมาณสามทุ่มนะคะ บาร์ชั้นบนจะเปิดประมาณสามทุ่ม เขาถึงจะเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มค็อกเทลต่างๆ แต่ว่าเขาก็เปิดนะคะ ตอนประมาณสี่โมงนะ สี่โมงเขาก็เปิด คือเขาจะเปิดเป็นรอบ บรรยากาศ เดี๋ยว Emma จะพาเดินไปดูฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น จะเป็นอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ อันนี้คือโรงแรมข้างๆนะคะ ตรงนี้สามารถเดินไปได้นะคะ อันนี้คือโรงแรมข้างๆ โรงแรมข้างๆก็สวยนะคะทุกคน ที่นี่นะคะคือจังหวัดอันทาเลียนะคะ ตรงที่ Emma อยู่ก็คือ Manavgat นะคะ Manavgat สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากมาเที่ยวทะเลตุรกีนะคะ ก็ลองมาที่นี่ได้นะคะ ลองมาที่นี่ได้ สำหรับคลิปนี้ Emma ก็ต้องขอ เอ่อปิด คลิปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยว Emma จะลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ